เอฟ ซี มาดูเห็ดฟาง
ตัวไปอีกแล้วบ้า
อ้าวคอยจะไปตัวเจ้าเห็นอย่างอันนี้เก็บเลยนะคะไม่เอาไว้นะคะเดี๋ยวมันจะโดนฝนนะคะ เอฟ ซี มันจะโดนฝนมันเอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเปื่อยนะคะ
ดูหน่อยดูหน่อย
นี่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 
เอาล่มออก
เอา
ไหน
ไปไป
โอ้
เนี่ย
โห นี่นะ
ใครจะไปโกหกทำไม
เออเห็ดฟางนี่เห็ด
อืม
เห็ดเฟือง เนี่ย
โอ้ย
เห็ดเฟือง
อืม
นี่ครับ
อันนี้เห็ดฟางนะคะ เอฟ ซี ยายก็จะเก็บนะคะเพราะว่าเอาไว้ไม่ได้นะคะเอาไว้มันก็ละลายนะคะ โอ้ยดอกกำลังสวยเลยนะคะ เห็นไหมดอกพอกินเลย เอาไปต้มใส่อะไรนะมาม่าก็ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยได้เห็ดฟางดอกใหญ่ ถูกใจยายเด้พี่น้องเอ้ย ไปเป็นไงล่ะ เจอเห็ดฟางแล้วนะคะ ได้ดอกเดียวดอกใหญ่เลยนะคะเห็ดฟางนะคะนี่นะคะเห็ดฟางนะคะ กินได้นะคะไม่ใช่เห็ดเบื่อนะคะเห็ดฟางนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดนะคะเจอเห็ดแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะเห็ด นมแมวนะคะ เห็ดนี้กินได้นะคะ เอฟ ซี เห็ดกินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บเห็ดนะคะจะพาไปดูเห็ดฟางด้วยนะคะ โอ้เห็ดนี้กินได้เด้อ มันมีแค่ห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกนะคะมันกำลังจะออกอีกสองดอกนะคะ เอฟ ซี นะคะเห็ดทานได้นะคะ โป๊เห็ดออกหน้าบ้าน เห็นหรือยัง
หน้าบ้านเลยบอก
เออนี่ไงเห็นหรือยังอ่ะเห็ดนี้กินได้ กินได้นะถ้ามันเยอะ
กินได้เหรอ
จ้าเห็ดนมแมว เอฟ ซี อู้ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเห็ดฟางวันนั้นมันออกตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันออกอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเห็ดฟางงอกไหม วันนั้นออกตั้งหลายดอกนะคะ เพราะฝนตกทุกวัน เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้นนะคะ ว่ามีเห็ดออกไหม ตรงนี้มันเคยออกเห็ดละโงกเดี๋ยวเราพามาส่องแต่เราไม่ได้เปิดดูเนาะ วันนั้นมันออกเต็มเลยนะคะ อุ้ย วันนั้นออกเยอะ วันนี้ไม่มีนะคะ เพราะมันไม่ร้อนนะฝนตกทุกวันเลยนะคะ ฝนตกตลอด แต่เห็ดขอนมีนะคะเห็ดขอนมี นี่นะคะเห็ดขอนมันมันออกแล้วมันก็แบบมันแก่แล้วมันก็จะเหี่ยวลงนะคะ เห็ดปวก นี่ไง เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง อุ้ยเห็ดปวกไก่น้อย <laughs> เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอฟ ซี อันนี้เห็ดนี่ก็แกงได้นะคะเห็ดปวกจริงๆนะนี่ อันนี้เห็ดปวกนะคะ เอฟ ซี เอายายมองมาไงเห็นเห็ดเนาะยายก็ว่ามันเหมือนเห็ดยายก็เลยมองมาอ้าวเห็ดปวกไก่น้อยจ้า เห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องโอ้ มันถือฝนเนาะโอ้หลายดอกอยู่ สามดอกนะคะ เอฟ ซี อันนี้เห็ดกินได้นะคะ นี่นะคะมันถูกฝนนะคะ อันนี้เห็ดปวกนะคะ อันนี้เห็ดปวกเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ไม่ได้เก็บเด้อ ให้ดูเฉยๆนะคะยายไม่เก็บนะคะเพราะว่ามันน้อยมันไม่พอแกงเนาะ มันมีแค่สามดอกนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้เห็ดปวกไก่กินได้อุ้ยนี่ไงสองดอก โอ้มีสองดอกอีกอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ ว้าวเห็ดปวกไก่ น้องเมย์ไม่รู้ว่าเห็ดออกแน่ๆเลยน้องเมย์มีเห็ดออกอยู่หน้าบ้านแล้วน้องเมย์ เห็ดปวกไก่เด้อพี่น้องเอ้ยแกงได้แต่ว่ามันโดนฝนเนาะ มันโดนฝนมันมีเพื่อนอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่นะคะเห็ดปวกไก่ โอ้ยดอกใหญ่ด้วยนะคะนี่ กินได้นะคะไม่ใช่เห็ดเบื่อนะคะ เอฟ ซี ต้องรู้ด้วยเด้อยายรู้เรื่องอยู่เด้อเห็ดกินได้นะคะไม่ได้โกหก เอฟ ซี เด้อ อันนี้เห็ดกินได้ค่ะ
ออกหน่อยแล้วก็บ่พอแกง
สามดอกแล้วก็ดอกน้อยๆสองดอกแหม
เอ้ย
เอฟซี มาดูเห็ดฟาง
ตัวไปอีกแล้วบ่
อ้าวคอยจะไปตัวเจ้าเห็ดหยังอันนี้เก็บเลยนะคะไม่เอาไว้นะคะเดี๋ยวมันจะโดนฝนนะคะ เอฟ ซี
ไหน
มันจะโดนฝนมันเอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเปื่อยนะคะ
ดูหน่อยดูหน่อย
นี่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 
เอาล่มออก
เอา
ไหน
ไปไป
โอ้โห
เนี่ย
นี่นะ
ใครจะไปโกหกทำไม
เออเห็ดฟางนี่เห็ด
อืม
เห็ดเฟืองเนี่ย
โอ้ย
เห็ดเฟือง
อืม
นี่ครับ
อันนี้เห็ดฟางนะคะ เอฟ ซี ยายก็จะเก็บนะคะเพราะว่าเอาไว้ไม่ได้นะคะเอาไว้มันก็ละลายนะคะ โอ้ยดอกกำลังสวยเลยนะคะ เห็นไหมดอกพอกินเลย เอาไปต้มใส่อะไรนะมาม่าก็ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยได้เห็ดฟางดอกใหญ่ ถูกใจยายเด้พี่น้องเอ้ย ไปเป็นไงล่ะ เจอเห็ดฟางแล้วนะคะ ได้ดอกเดียวดอกใหญ่เลยนะคะเห็ดฟางนะคะนี่นะคะเห็ดฟางนะคะ กินได้นะคะไม่ใช่เห็ดเบื่อนะคะเห็ดฟางนะคะ นี่น่ะ
ไหน
เห็ดนี้กินได้ค่ะ
ไหนเคยกินแล้วบ่
โอ้ยอยู่บ้านข่อยข่อยเห็นข่อยก็เก็บแกงกินแล้วเนาะก็มันเป็นเห็ดปวกไก่น้อยเนาะ
เจ้าก็รู้จักอยู่บ่
จะไม่รู้จักค่อยเป็นคนอีสาน
ว่า
นี่เจ้ามาดูว่า ว่าแต่กินบ่ได้หลาย
ไหน ไหน
นี่ ลุงหว่างไม่เคยเข้าป่าหาเห็ดลุงหว่างก็เลยไม่รู้ใช่ไหม
โอ้เคย เคย
ลุงหว่างรู้แต่เห็ดละโงกกับเห็ดผึ้งนั่นแหละใช่ไหม
เห็นนะ เออ
เออเห็ดแบบนี้ลุงหว่างเขาไม่ที่บ้านเขาไม่ค่อยเก็บกินไงเพราะว่าถ้าเห็ดเยอะเขาจะไม่กินใช่ไหม
อืมอืม เออเพราะ อ่าเพราะว่ามัน
แต่แต่ถ้าบ้านยายเขากินไงถ้ามันเยอะๆโอ้โหยิ่งแกงอร่อยนะ
มันน้อย ครับ
น้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงไปปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะคะ
โอ้มันมีรังนะ
นี่โอ้แสดงว่ามีหลายดอกอยู่เด้อ
ไหน
นี่ไงอีกโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ โอ้ยนี่เสียดายฝนตกใส่มันนะเนาะ โอ้ยนี่ข้างในเยอะเลยอุ้ยอู้นี่ไงนี่ไงสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดนะคะ
โอ้ยไหนล่ะเราไม่เห็น
เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดนะคะเจอเห็ดแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะเห็ด นมแมวนะคะ เห็ดนี้กินได้นะคะ เอฟ ซี เห็ดกินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บเห็ดนะคะจะพาไปดูเห็ดฟางด้วยนะคะ โอ้เห็ดนี้กินได้เด้อ มันมีแค่ห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกนะคะมันกำลังจะออกอีกสองดอกนะคะ เอฟ ซี นะคะเห็ดทานได้นะคะ โป๊เห็ดออกหน้าบ้าน เห็นหรือยัง
หน้าบ้านเลยบอก
เออนี่ไงเห็นหรือยังอ่ะเห็ดนี้กินได้ กินได้นะถ้ามันเยอะ
กินได้เหรอ
จ้าเห็ดนมแมว เอฟ ซี จะพาไปหาเห็ดต่อนะคะ ไปดูเรื่อยๆนะคะว่ามันมีตรงไหนงอกจะพาไปดูฝนตกก็ไม่กลัวนะคะวันนี้นะคะจะพา เอฟ ซี ไปดูเห็ดนะคะ โอ้ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเห็ดฟางวันนั้นมันออกตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันออกอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเห็ดฟางงอกไหม วันนั้นออกตั้งหลายดอกนะคะ เพราะฝนตกทุกวัน เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้นนะคะ ว่ามีเห็ดออกไหม เห็ดปวก นี่ไง เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง อุ้ยเห็ดปวกไก่น้อย <laughs> เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ เอฟ ซี อันนี้เห็ดนี่ก็แกงได้นะคะเห็ดปวกจริงๆนะนี่ อันนี้เห็ดปวกนะคะ เอฟ ซี เอายายมองมาไงเห็นเห็ดเนาะยายก็ว่ามันเหมือนเห็ดยายก็เลยมองมาอ้าวเห็ดปวกไก่น้อยจ้า เห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องโอ้ มันถือฝนเนาะโอ้หลายดอกอยู่ สามดอกนะคะ เอฟ ซี อันนี้เห็ดกินได้นะคะ นี่นะคะมันถูกฝนนะคะ อันนี้เห็ดปวกนะคะ อันนี้เห็ดปวกเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ไม่ได้เก็บเด้อ ให้ดูเฉยๆนะคะยายไม่เก็บนะคะเพราะว่ามันน้อยมันไม่พอแกงเนาะ มันมีแค่สามดอกนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้เห็ดปวกไก่กินได้อุ้ยนี่ไงสองดอก โอ้อยู่หน้าบ้านแล้วน้องเมย์ เห็ดปวกไก่เด้อพี่น้องเอ้ยแกงได้แต่ว่ามันโดนฝนเนาะ มันโดนฝนมันมีเพื่อนอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่นะคะเห็ดปวกไก่ โอ้ยดอกใหญ่ด้วยนะคะนี่ กินได้นะคะไม่ใช่เห็ดเบื่อนะคะ เอฟ ซี ต้องรู้